สวัสดีครับผมเอ็มธนวัฒน์ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในสถานที่ที่ไหนทที่ไหนก็ยังไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าเรามาอยู่ที่ในงานนะครับครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอ็มนะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับผมพี่โฟมอนนะครับจะเป็นพิธีกรคู่ของเรานะครับ
วันนี้นะคะรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้มาร่วมงานรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
อ้าว ใช่ครับผม
ชื่องาน ยี่สิบแปด ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้านะคะคุณผู้ชม
ไม่รับฟ้านะครับผมเป็นตำนานจริงๆครับ
ถูกต้องค่ะพี่เอ็ม พี่เอ็มมาที่นี่แล้วจะต้องไหว้แม่ก่อน
นี่ ไหว้ก่อนครับผม
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไหว้แม่ก่อนนะคะ
ศิลปินทุกคนนะครับที่มาในงานวันนี้ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะครับทุกคนก็ต้องมา เคารพนะครับราชินีลูกทุ่งนะครับที่ วันนี้อยากจะบอกว่ามีศิลปินนะครับเยอะมากระดับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งคนลูกทุ่งหรือว่า
ใช่ค่ะ
จะเป็นคนสตริงนะครับจะไม่ว่าจะเป็นพี่นิวจิ๋วใช่ไหมที่เห็นแวบๆเมื่อกี้
ใช่คุณจิ๋วก็มา
มีปาวลีมีเอ่อพี่กระแตอาสยามเยอะเลย
ศิลปินชื่อดังของประเทศไทยมากันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าศิลปินหลายท่านกำลังแต่งตัวกันอยู่พี่เอ็ม
ใช่
แล้วอีกสักครู่เดียวเราจะมีการไลฟ์สด แล้วก็ถ่ายทอดสด
ทางช่องของเราใช่ครับผม
คอนเสิร์ตถูกต้องค่ะช่องอะไรคะ
ช่อง เอชดี
เอช ดีทีวี Channel นะคะ
ที วี ของเรา Channel ของเรานะครับก็
ใกล้แล้วพี่เอ็ม แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้
นี่
มาทางด้านนี้อีกหนึ่งมุมนะคะ
อืม
ด้านนี้ก็คือ กลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งรวมถึงผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มาร่วมงานกับพี่เอ็มก็จะมาเซ็น
ใช่ครับ จะมีเซ็นใช่ครับผม
อ่ะในฐานะที่พี่เอ็มก็เป็นศิลปินด้วยคนหนึ่ง
เป็นศิลปินอ๋อโอเคเราเซ็นครับผมโอเคครับ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเคยให้เข้าไปชมบรรยากาศกันนะพี่ฟูมอนเนาะ
คือโฟมอนแอบแอบรู้มาว่าพี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยค่ะกับพี่ท็อปศราวุธนะคะสองสองท่านเนี้ยเขาแบบมีแนวคิดมีจุดเริ่มต้นในการที่อยากจะรำลึกถึงแม่พุ่มโดยที่เราไม่แบบไม่ได้แสวงหากำไรหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์อะไรนะคะคุณผู้ชมอยากให้คนลูกทุ่งมาด้วยใจ
ครับ ทุกคนทำด้วยใจเพราะว่า ศิลปินทุกคนที่มาในงานวันนี้เนี่ยทุกคนมาด้วยใจ
เอ้าเดี๋ยวเราจะได้ไปรับฟังบทเพลงเพราะๆนะคะของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ว่าเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้างกับการได้มาร้องเพลงลูกทุ่งแบบนี้นะครับ
โอเคตามพวกเรามาเลย
ตามไปเลยครับผม
เข้ามาด้านใน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับนักร้องเสียงหวานนะครับพี่หญิงทิติการนี่เองครับผมโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวยตลอดกาลครับคนนี้นะครับผมความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นเกียรติในงานวันนี้
สวยตลอดกาลจริง
เรา เราก็เป็นนักร้องมาหลายปีดีดักนะ
ๆค่ะ
ประมาณสัก สองสาม ปี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เฮ้ย ไม่ทักหน่อยเหรอ ไม่ทักหน่อยเหรอ?
โอ้
<laughs> ไม่ก็ยังดูแบบว่า
อ๋อก็สองสามปีเอ๊ะ
ดูหน้าละอ่อนพี่หญิงดูแบบดูหน้าละอ่อน
ใช่
แล้ว ล แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย เราไม่เคยร่วมงานกับพี่หนึ่ง จักรวาลแต่เรามีโอกาสได้
ค่ะ
ได้ติดตามงานของเขาว่า เฮ้ย เขาทำดนตรีอลังการมาก เขามีการดัดแปลงประดิษฐ์ประดอยทุก ๆ อย่างในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันสวยงาม
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ร้องเพลงอะไรคะพี่หญิง
เอ่อ ร้องเพลงกล่อมนะคะ แล้วก็ร้องเพลง เอ่อ เสียสาวเมื่ออยู่ มศ. นะคะ
อื
เอาเอาแบบเสียงสดสักนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ม เสียเสียสาวเสียสาว
เออ
มือจับสายเปล ร้องโอละเฮละหึ เอาแค่นี้แหละ
โอ้โห
เออสุดยอด
ก็อย่างวันนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับพี่หญิงมากๆที่ได้ให้เกียรติเรามาพูดคุยกันนะครับผม
ยอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับนางเอกลิเกที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในเมืองไทยเลยนะครับไม่เป็นใครไปไม่ได้เลยครับต้องพี่จิริขาววงเทวันครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมงานของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีเช่นเดียวกันนะครับผม
ต้องจับด้วยนะคะจะลอยแล้วค่ะ
อุ้ย <laughs> ก็รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานนี้ครับ
จริงๆวันนี้ได้มีโอกาสจริงๆอยากไปที่วัดทับกระดานแต่ด้วยแบบนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างไม่ได้ไปแต่วันนี้พี่หนึ่งจักรวาลได้เชิญจิ้งหรีดขาวมารู้สึกว่าปลื้มใจปีหนึ่งอะอยากมาอยากมาร้องเพลงให้พี่พึ่งฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้จะร้องเพลงผู้ชายในฝัน
ค่ะ อืม
ก็
เราเตรียมโยกเบาๆด้านข้างเวที
<laughs> แล้วช่วงนี้จะมีซิงเกิลใหม่ไหมพี่
มีค่ะแต่ว่าเราให้พ้นโควิดไปก่อน
มีใช่ไหมครับ
<laughs> เพลงไหนคะตลกตลกไหมตลกตลก
สวยไปเปล่า
ตลก อุ้ยหนูสายตลก
อืม
ขาดขาดอยู่อยากให้ไปเล่นอยากให้ไปเล่น
คุณพี่
ครับผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จิริขาววงเทวันนะครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ
อ่าฮะ
ยี่สิบแปด ปีของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งสาวนะครับนักร้องคนนี้จะบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักต้องรู้จักทุกคนแน่นอนอยากเจอคนจริงใจครับผมพี่ดวงตาคงทองครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ จะกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเป็นหนึ่งในงานของครบรอบ ยี่สิบแปด ปี
ก่อนอื่นต้องบอกว่าพอเราได้ยิน อ่า เขาเล่าหรือพี่ท็อปอะค่ะติดต่อมาแล้วพูดถึงเรื่อง เอ่อ งานนี้ คือไม่คิดอะไรเลย รับปากเลย
อืม
เพราะว่า หนึ่ง ด้วยความที่อะไรก็ได้ที่เป็นพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
คือเรายินดีมากๆค่ะโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่
ครับ
ยี่สิบแปด แล้วที่พี่เขาจากไป
ไม่ทราบว่าวันนี้พี่ร้องเพลงอะไรครับ
เมื่อสักครู่ร้องไป ที่ร้องไปนะคะ ตะวันลับฟ้า
โอ้ตะวันรับฟ้า
เปิดเลยค่ะ
แล้วช่วงนี้พี่มีซิงเกิลอะไรใหม่ๆไหมครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจะเป็นคิดถึงใครคนหนึ่ง ก็เป็นเพลงที่พี่ผึ้งร้องเอาไว้ แล้วพี่ตามีโอกาสได้หยิบมา
อ๋อ
คัฟเวอร์ หรือว่ามาร้องใหม่เป็นเวอร์ชันของพี่ตาเอง
อ๋อ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับพี่ดวงตาคงทองมากๆเลยนะครับที่ได้มาพูดคุยกันนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นี่จะบอกว่าต้องบอกว่ามาทั้งครอบครัวเลยศิลปินครอบครัวแล้วกันนะพี่แต่อาสยามนะครับผมแล้วก็พี่ต่ายด้วยแล้วกันนะใช้เรียกพี่แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็น้องกิตนะฮะนี่คุณแม่ครับผมไม่รู้เลยครับเยอะ
พี่สาวคนโต
เอาพี่สาวคนโตใช่ไหมฮะรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปี
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็น เป็น เป็นการร้องเพลงที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าหนึ่งคือ เอาตรงๆคือแต่ไม่เคยค่อยได้ขึ้นเวทีร้องเพลงของแม่ผึ้งเลย แล้วทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นกระแตร้องเพลงแนวแบบช้าๆ เพลงของแม่ผึ้งด้วย แต่จริงๆหนูว่าแบบมีแม่ผึ้งเป็นแม่อีกคนนึงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้แต่ก็เลยแบบพี่หนึ่งหนูเอาหนูเอาแม่กับต่ายกับน้องน้องไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย พี่หนึ่งก็มาเลยมากันร้องเพลงสนุกๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่พี่ร้องเพลงหวานดีนะผมเคยฟัง
ปกติเนี่ยแม่ไม่ได้ร้องมาเกือบยี่สิบปีนะแม่เนาะตั้งแต่มีหนูก็แม่ก็เลิกร้องเพลงไปแล้ว
ใช่ใช่
น้องต่ายล่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูนี่ตื่นเต้นมากเลย ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยร้องเพลงช้าด้วยซ้ำเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่แต่ก็จะเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่จะตลกมากกว่าแต่ว่าวันนี้คือเป็นเพลงที่ตื่นเต้นเพราะไม่เคยร้องนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย
ที่แบบ ของพวกเรา
เป็นเป็นเพลงนี้หนูไม่เคยร้องขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเลยค่ะ
ปกติ ใช่
ครับผมอยากจะบอกว่าครอบครัวนี้ครบจริงๆนะฮะนักเต้นก็มีนักร้องก็ครบเลยนะต้องขอบคุณนะครับพี่กระแตอาสยามแล้วก็น้องต่ายแล้วก็น้องกฤษแล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมนี่ก็อีกหนึ่งสาวนะครับผมสำหรับน้องเปารีนะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นะครับคนที่เล่นภาพยนตร์พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร้องในงานของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี
ค่ะ ก็อยากมาร่วมงานทุกๆงานเลยที่เป็นของแม่นะคะ ปีนี้ก็หนีโควิด
นี่โควิด
<laughs> ก็ต้องมาจัดแบบเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตให้แฟนๆทางบ้านได้ชมกัน
ใช่
ก็เป็นมิติใหม่ของการร้องคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเพื่อแม่ผึ้ง ทำเพื่อ เอ่อ แฟนเพลงของแม่ผึ้งจะได้มารำลึกเพลงของแม่ผึ้งกันค่ะ วันนี้ร้องสามเพลงค่ะ เมื่อสักครู่ที่จบไปก็มีเพลงอายแสงนีออน มีเพลงเร็วด้วยค่ะ เพลง อ่า คิดถึงบ้างเน้อค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งสุขแค้นแสนรักนะคะ ของแม่ผึ้งค่ะ
ท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งน้องเปา
ค่ะ น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนาง พี่ ถึงมอบกายใจใครพักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรี ต้องมีดีตอบย้อ น
อื้อฮือ ฟังแล้วอยากกินชาเย็นเลย หวานเหลือ
<laughs>
ยังไงหวาน
เกินอยาก
ขอบคุณ
เจี๊ยบ
ฟังให้จบเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
เอาฝากผลงานช่วงนี้มีผลงานอะไรฝากคุณผู้ชมได้นะคะ
ค่ะ ช่วงนี้เปาก็มีอัลบั้มใหม่นะคะ ชื่อว่าเปาลีวูดนะคะ ซึ่งอัลบั้มนี้ก็มีรวมทั้งหมด ห้า เพลงด้วยกัน ก็จะพาแฟนๆไปสนุกกับ ห้า สัญชาตินะคะ มาดูกันนะคะว่าอัลบั้มนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทาง YouTube Grammy Gold ค่ะ
ครับผม ยังไงเอ็มต้องขอบคุณสำหรับน้องเปาวลีมาก ๆ เลยที่ได้มาพูดคุยกันนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับ เขาบอกว่าเป็นนักร้องที่เสียงหวานมาก ๆ เลยนะ จะบอกว่าเจ้าหญิงลูกทุ่งก็ได้นะครับ พี่ฝน ธนสุนทรครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวยและน่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับผมนะครับ ก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของแม่พุ่มพวง ดวงจันทร์
ก็มีความรู้สึกดีใจแทนพี่ผึ้งนะคะที่ ยี่สิบแปด ปีแล้วกับการจากไป
ค่ะ
พี่ผึ้งยังเป็นที่รัก ยังเป็นราชินีลูกทุ่งของพวกเราอยู่จนทุกวันนี้ พี่ผึ้งก็เหมือนเป็นครูไกล ๆ ของเราเพราะว่าถึงแม้ว่าเราไม่เคยเจอ
ครับ
ไม่เคยเจอพี่ผึ้งตัวเป็น
ค่ะ
ๆ นะ ไม่เคยเจอ
อ๋อ
แต่ว่าเราได้ร้องเพลงของพี่ผึ้ง และใช้เพลงของพี่ผึ้งเนี่ย ต้องใช้คำว่าทำมาหากินจนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เพราะฉะนั้นพี่ผึ้งคือครู
แล้วช่วงนี้พี่ฝนนอกจากที่ผมเคยฟังผู้ชายของฉัน
ค่ะ
นะฮะอ่า เพลงนี้นะเป็นเพลงที่สนุกมาก ผมฟังบ่อยของเพลงพี่ฝนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากซิงเกิลนี้แล้วยังมีช่วงนี้จะมีใหม่ไหมครับ
ก็เพิ่งจะ เพิ่งจะออกเร็ว ๆ นี้เองนะคะ วันที่ วันที่ สิบ ที่ผ่านมานะคะ ชื่อเพลงจื่อทุกคำจำทุกอย่าง
อื
อา
ม นะใช่ไหมครับอา
ปล่อยแล้วในยูทูบช่อง YouTube Channel ของพี่ฝน
อ่า ติดตามได้นะ
ธนสุนทรเอง
อาไปติดตามกันนะครับ
นะคะ ยังไงเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับฝนด้วยนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝน ธนสุนทรมาก ๆ เลยที่ได้ให้ อ่า เกียรติมาพูดคุยกันนะครับผม
ยินดีมาก ๆ เลย
ครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ซีศิวัฒน์ครับผม
ครับ
นี่ครับผม
ครับ <chuckles>
วันนี้พี่ซีรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้มา
อ่า
ร่วมครบรอบ อ่ายี่สิบแปดปีของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
ยี่สิบแปดปีใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรตินะครับ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนสายลูกทุ่งนะครับแต่ว่า
สายลูกทุ่งใช่ครับ
เราได้มีโอกาสได้ทำรายการเกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ การประกวดเพลงลูกทุ่ง ฉะนั้นพอช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะอินกับบทเพลงนี้
ครับ
เป็นแนวเพลงลูกทุ่ง แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าถ้าเราจะได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการรำลึกถึงเขาเรียกว่าแม่แบบ
ครับ
ของ ของ เอ่อ หรือว่าเป็นไม่ใช่เป็นแค่แม่แบบเป็นแรงบันดาลใจของศิลปิน
ครับ
ลูกทุ่งทั้งหมดในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นใครใครก็ต้องมา
ครับ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อเมื่อได้รับเกียรติแบบนี้ผมก็
ใช่ ยังไงพี่ ครับ
ก็อยากที่จะมาทำครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ได้สัมภาษณ์ได้พี่ซีครับผม
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวนะครับผมที่ได้มาเป็นเกียรติร้องเพลงครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะฮะของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องเหมือนน้องแบบเอ๊ะยังไงกันน่ะ
ค่ะหนูปิยชัด
เหมือนน้องงง
จันทแสงค่ะปิยชัดลูกทุ่งไอดอล
รู้สึกไงอ๋อ
เออลูกทุ่งไอดอ
รู้สึกไงอ๋อโอเคครับผม
ล นี่น้องปิยฉัตรนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมในงานวันนี้
ตอนแรกหนูก็แบบตกใจอะนะค่ะแบบเพิ่นบอกว่าให้สิไปสิให้ไปร้องเพลงงานอันนั้น
อา
ยี่สิบแปด ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้านี่นะค่ะหนูก็ดีใจอยู่ค่ะบัดแต่ว่าก็ตกใจหั้นนะค่ะ
อะฮะ ตกใจเรื่อง
ตกใจเพราะอะไรครับ
เอ้าหนูก็ได้มาร้องหนูยังร้องบ่ม่วนหนูว่านะค่ะ
อ๋อ
โอ้ ใครบอก เป็นไงคะ พอได้จากร้องเพลงจบแล้วเมื่อกี้ ความตื่นเต้นมันหายไปบ้างไหม ฮะ?
มือหนูยังเย็นอยู่ตอนนี้ค่ะหนูเว้าอีหลีนี่แหละค่ะ
อ๋อมือมือยังเย็นตื่นเต้นนะครับน้องตื่นเต้น
เดี๋ยว พี่เอ็ม มือน้องเย็นจริง ๆพี่
จริงเหรอครับผมผมจับได้ด้วยเหรอครับ
นี่ นะ <chuckles> ดู ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง?
<laughs> ครับผม
อ่าผลงานเพลงอ่าบ่อยากคิดฮอดค่ะของอ้ายหนึ่งจักรวาลเลาแต่งให้ค่ะ
อืม
ฝากเพลงบ่อยากคิดฮอดเด้อค่ะในช่อง YouTube ของอ้ายหนึ่งจักรวาลค่ะ
ครับผมนะฝากน้องด้วยนะครับผมขอบคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
สาวน้อย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเป็นไปใครไปไม่ได้นะครับผมพี่ยุ้ยญาติเยอะครับผมนี่คือตำนานเลยครับผมอ่าสวัสดีนะครับ
ตำนานมาก
ตำนาน
ตำนาน <laughs> จะถามพี่ยุ้ยว่าไงว่ารู้สึกยังไงพี่พ่อพี่ยุ้ยร้องทุกปีเลย
รู้สึกว่ากลัวว่าคนอื่นเขาก็ ก็ต้องเบื่อเนาะ เพียงแต่ว่าเราก็ร้องให้มันน้อยลงมาเท่านั้นเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทุกปีก็มีคนรำลึก
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเป็นงานของพี่หนึ่ง อย่างเงี้ย พี่ท็อป อย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นอะไรที่ คือเขา เขามีความรำลึกอะค่ะ แล้วก็เราก็ทำให้เราดีใจเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนริเริ่มที่จะทำงานวันที่
ครับ
สิบสาม ขึ้นมา ใช่ไหม แล้วก็มีคนต่อเนื่องมาตลอด ๆ ทุกปี อย่างเงี้ย ยุ้ยก็อยากจะให้มันอยู่ทุกปีอย่างงี้ต่อไปเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะใครทำก็ตาม
ใช่
แล้วตอนนี้พี่ยุ้ยจะมีซิงเกิลอะไรใหม่ๆไหมครับ
ตอนนี้ออกเพลงชุดใหม่นะคะ พอดีว่ามันเจอโควิด
ค่ะ
แล้วก็เลยยังไม่ได้โฆษณาอะไรมากมาย ก็ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน มันเป็นเพลงฉ่อย เพลงฉ่อย Social นะคะเป็นเพลง
ครับ
เป็นเพลงฉ่อยเลย เพลงฉ่อยเลยนะ
อืม
อ
คะ แล้วก็มีรำวง
ืม
โฟร์ เอส Combo
อ๋อเป็นรำวง
นะคะ
ครับผมจังหวะเร็วๆสวเหมาะ
จังหวะสนุก ๆ เลยไหมคะ?
ใช่เป็นรำวงเลยค่ะ
ๆสนุกสนุก
เป็นมัน ๆ เลย
ก็เตรียมไปโจ๊ะไปมันกับพี่ยุ้ยญาติเยอะกันได้นะคะ
นะครับผมยังไงก็ติดตามพี่ยุ้ยด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับขอบคุณนะครับครับผมวันนี้นะครับมีอีกหนึ่งสาวนะครับทุกคนต้องรู้จักกันนี้แน่นอนครับพี่จิ๋วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มานิวจิ๋วนะครับอันนี้อันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิว นิวไม่มา เดี๋ยวพี่จิ๋วนิวไม่มา อันนี้
อันนี้น่าจะนิ้วมากกว่านะ
อันนี้นิวครับผม
นัดไปผ่าเถอะ
คนลบหมอคุณผู้ชม
ครับผมวันนี้พี่จิ๋วรู้สึกยังไงบ้างครับผมตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่า ไม่เคยเจอตัวจริงเลย
ขอบคุณค่ะก็จริงๆแล้วเหมือนกับเรียกว่าข้ามสายมาเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ดีใจที่พี่หนึ่งยังคิดถึงยังชวนมา เพราะว่าเอ่อนี่เป็นอีกปีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำความพิเศษให้กับแม่พึ่งพุ่มพวง ก็ทำการบ้านอย่างอย่างหนักค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าคนลูกทุ่งก็คือคนที่ร้องเพลงแบบตัวจริงเสียงจริงจริง ๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็มาด้วยพลังที่เต็มอ่ะจิ๋วก็อยากจะแบบทำให้ละเอียดที่สุดดีที่สุดค่ะ
ไม่มีใครแรงกว่าสามสาวนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะ พี่เจนพี่นุ่นพี่โบนะครับผมครับผมก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็เหมือนรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากๆแหละที่ให้พวกเราได้มาร่วมงานวันนี้ ยี่สิบแปด ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้า
ครับผม
ก็เหมือนกันค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าแบบจะได้แบบมางานมางานของแม่พึ่งงานนี้นะคะเพราะว่าเป็นเหมือนแม่เป็นเป็นเป็นต้นฉบับของพวกเราอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะดีใจค่ะดดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่หนึ่งจักรวาลแล้วก็ พี่ๆน้องๆเหล่าศิลปินที่มีชื่อเสียงทุกคนเลย
แล้วก็เสียงดีทุกคนเลย
ครับผมไม่มีใครตื่นเต้นไปกว่าผมแล้วครับผมนะตอนนี้
พี่เอ็มอ่ะเขาเตรียมท่าเต้นมาด้วย
ใครบอกพี่นี่ เอาตัวเองเล่นคนเดียวเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะเอาไปไง
หนูชื่อเจนมากับนุ่นกับโบกับเอ็ม
ว้าวเอ็มด้วยเป็นไงเอ็มครับเอ็มครับ ผมเอ๊ะเอ็มมากับโบมากับเจน
นั่นแหละต้องไปค่ะ
ค่ะหนูชื่อโฟมมากับเอ็มแล้วก็มากับเจนโบนุ่น
โอ้เยอะนะฮะเยอะเลย ครับผมนอกจาก นุ่นเจนโบแล้วจะมีซิงเกิลอะไรออกมาอีกไหมครับวงวาเลนไทน์
ค่ะตอนนี้ทำซิงเกิลใหม่ล่าสุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
รอปล่อยอย่างเดียวค่ะ
คืออยากจะบอกว่าไงครับคุณผู้ชมโควิดไม่สามารถทำอะไรสามคนนี้ได้เลยนะครับผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับคือเลื่อนไปก็สามคนนี้ครับผมเลื่อนไปก็สามคนนี้ครับ
เลื่อนปีไปยังไงก็ต้องเจอสามสาว
ครับผม ใช่ครับถึงบ้านเลยครับผมนะยังไงเอ็มต้องขอบคุณสำหรับสามสาวทุกคนเลยนะครับที่ได้มาพูดมาคุยมาอัปเดตกันนะผมขอบคุณมากครับ โอเควันนี้ครับเราอยู่กันอีกสองสาวหนึ่งชายหรือเปล่าเออ อ๋อสามสาวกับหนึ่งชายอ๋อสามสาวแล้วกันนะครับผม
หนึ่งชายคือพี่
อ๋อเหรอโอเค ครับผมวันนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้าง
เกียรติมากเลยแล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาถ่ายทอดผลงานเพลงแม่พึ่งให้ทุกคนได้ฟังการผ่านไลฟ์สดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นโควิด
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้มีรุ่นพี่ศิลปินหลายๆคนที่วันนี้หนูก็มีโอกาสได้มาฟังเสียงสดๆของพี่ๆเราก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันรวมครอบครัวนะคะคนรักแม่พึ่งนะคะดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีผลงานอะไรไหมตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ไหมเรา
เร็วๆนี้ค่ะรอติดตามนะคะ
ของหนูก็เลิกกันซะค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
หนูก็ทองดำนะคะ แล้วก็รายการเพชรตัดเพชรนะคะ ฝากรับชมกันด้วย
ครับผมยังไงพี่เอ็มต้องขอบคุณทั้งสามสาวเลยนะครับที่ได้มาพูดคุยและอัปเดตกันนะครับผมขอบคุณครับ ครับนี่ก็อีกหนึ่งสาวนะครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของราชินีลูกทุ่งนะครับน้องแก้มเดอะสตาร์นี่เองสวัสดีครับผม
ตัวสวยมากเลยตัวจริง
รู้สึกยังไงได้บ้างครับว่าได้มาร่วมงานในครั้งนี้ของแม่พึ่งครับ
โอ้เป็นเกียรติค่ะจริงๆจริงๆแก้มอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนเพลงแม่พึ่งมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ร้องเพลงแม่พึ่งได้ตั้งแต่เด็ก แต่ละเพลงที่เราร้องหัวใจถวายวัดประกวดอะไรเงี้ยตลอด
เพลงนี้แบบยากมากเลย
ใช่แต่ตอนเด็กมันโอเคไง
แต่คือแบบต้องยอมรับนะเพราะว่าสามารถแยกสตริงลูกทุ่งพอร้องลูกทุ่งก็ไม่ติดสตริงเลยแล้วช่วงนี้จะมีผลงานซิงเกิลอะไรใหม่ๆไหม
อ่ามีค่ะก็เดี๋ยวกำลังจะไปอัดเป็นเพลงละครค่ะเป็นเพลงละครแต่ว่ารอติดตามนะคะ
แล้ววันนี้มาร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงโลกของพึ่งค่ะ แล้วก็ร้องเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ร้องกับน้องเกดน้องสาวแก้มมาด้วยก็เลยคือเพลงนี้เกดประกวดตั้งแต่เด็ก
น้องเกดน้องเกดก็เป็นหนึ่งในคนที่ประกวดด้วยใช่ไหม
ค่ะแต่น้องเกดประกวดเดอะสตาร์ปีหกค่ะ
ใช่พี่ติดตาม
อยู่แล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งเงินน่ะมีไหมค่ะ
อ๋อโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับ แก้มเดอะสตาร์ด้วยนะครับที่ได้มาพูดคุยกันครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ตามตั้งนานแล้วคนนี้
นี่นะครับคุณผู้ชมคนนี้คือขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่เป็นพ่องานนะครับพี่ท็อปนะครับเป็นคนที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นครับผมครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการที่เริ่มงานของพุ่มพวงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าพี่เนี่ยมีโอกาสได้ทำงานให้พี่พึ่งนะสองครั้งแล้วนี่คือครั้งที่สองนะที่แบบว่าที่มีโอกาสเป็นคล้ายๆ director เป็นคนดูแลเป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับพี่เนี่ยเป็นแค่ตัวจัดการบริหารจัดการแล้วก็การผูกเรื่องผูกความอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่ทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายทอดสด ในส่วนของการ เรื่องของการแสดงซึ่งก็ได้หนึ่งจักรวาลมาแล้วก็วงมาซึ่งบอกว่าสุดยอดมากวันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มจริงๆกับงาน ยี่สิบแปด ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้าเพราะว่าเลือกเพลงในแต่ละเพลงมาเนี่ยได้ฟังทั้งเพลงที่เป็นเพลงคุณภาพเพลงชั้นครูได้มีเพลงฮิตเพลงจังหวะสนุกสนุกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ต้องขอบคุณสำหรับพี่ท็อปมากๆเลยไม่งั้นงานนี้จะไม่มีนะไม่มีผู้ชายคนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่คืออีกหนึ่งท่านนะครับ คนนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือพี่ไก่จันจงนั่นเองนะครับผมโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ถือว่าเป็นทายาทอยู่แล้วครับผมวันนี้นะฮะ
เป็นทายาททางเสียงเพลงแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นน้อง
อ่า ใช่น้องสาวอยู่แล้วครับ ก็จะบอกว่าทุกครั้งดีกว่ารู้สึกยังไง เมื่อถึงครบรอบ
<laughs> ถ้ามาถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นข่าวเรื่องดีๆก็คือมีความสุขที่ทุกคนคิดถึงพี่พึ่งรักพี่พึ่งแล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีใครที่แบบว่าลืมเลือนบทเพลงของพี่พึ่งแล้วก็ตัวของพี่พึ่งเลยมีความสุขทุกครั้งที่ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็แบบเห็นมายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไงก็ฝากฝากว่าขอบคุณสำหรับทุกคนที่รักพี่พึ่งแล้วก็เอ่อข่าวสารอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปฟังมันเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยเพราะว่าสุดท้ายทุกคนที่ทำมาก็ทำเพื่อรักของรักพี่พึ่งคนเดียวแล้วก็เหมือนกันว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่ทุกคนทำให้พี่พึ่งฉะนั้นแล้วสิ่งอื่นๆเรามองข้ามไปดีกว่าค่ะ
ใครรักใครก็ทำเนาะใครรักใครก็ทำไม่มีปัญหาทุกคนมีสิทธิ์จะทำหมดเพราะเรารัก
ใช่ ใช่ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ทำให้พึ่งเสียหายแล้วก็เป็นการเชิดชูบูชาครูถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็
ครับ ก็วันนี้อิมก็ต้องขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยก็ฝากฝากติดตามผลงานเพลงดีๆจากค่ายท็อปไลน์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พี่ไก่นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ไก่ครับขอบคุณครับ
เราเชื่อว่าพี่พึ่งคงรับรู้ได้ ไม่มีคำขอบคุณที่เราได้ยินจากปากของพี่พึ่งที่เราอยากจะได้ยินในวันนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญสายเลือดของพี่พึ่งครับ อยากจะมีอะไรที่อยากจะพูด ขอบคุณ พุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
แหมปรับปรับอารมณ์เร็วเหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าเราจะมายืนอยู่แล้วก็เห็นความสำเร็จในวันนี้ได้เราช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากแต่ว่าวันนี้หนูเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า งานนี้มันไม่ได้เป็นการบังเอิญเพิ่งเกิด แต่มันเป็นการที่พี่พึ่งเขาเลือกที่จะให้มันเกิดเกิดจากที่พี่พึ่งเลือกคนที่มาจะที่จะมาทำตรงนี้ก็คือเลือกพี่หนึ่ง ให้ทุกคนได้ยอมรับว่าเพลงของพี่พึ่ง สามารถอยู่ในทุกยุคทุกสมัยได้ในฐานะเป็นตัวแทนของครอบครัวนะคะพี่ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ท็อปด้วยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ที่ผมทำวันนี้นะครับ เรา ผมเป็นคนรักเพลงลูกทุ่งมาก บางคนอาจจะไม่รู้ ถ้าไม่มีเพลงลูกทุ่งวันนี้อาจจะไม่มีชื่อหนึ่งจักรวาลนะครับ และผมอยากจะให้เพลงลูกทุ่งอยู่คู่คนไทยตราบนานเท่านานผมว่ามันคือ อ่าคือคุณค่าของเพลงลูกทุ่งมันเป็นของคนไทย ซึ่งไม่มี ชาติไหนในโลกทำได้เหมือนเรา ไม่มีชาติไหนในโลกร้องเพลงได้เหมือนนักร้องเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลียนแบบใครเพราะว่าของเรามีพื้นฐานที่ดีมีครูเพลงที่ดีผมถือว่าพี่พึ่งคือครูบาอาจารย์ของผมคือเพลงคือครูเพลงของผมทำให้ผมมีวิชาความรู้ ในการแกะเพลงของพี่พึ่งทุกเพลงแล้ววันนี้ผมดีใจมาก ที่ได้เล่นเพลงพี่พึ่งอีกครั้งหนึ่งจาก ไม่มีใครรู้เลยว่าผมเล่นเพลงลูกทุ่งผมเล่นเพลงพวกนี้มาตั้งแต่ผมอายุสิบกว่าขวบเล่นตามคาเฟ่ เล่นให้นักร้องด่าทุกวันเพื่ออยากจะศึกษาว่าเพลงลูกทุ่งจริงๆแล้วเล่นให้ดีๆแล้วเป็นยังไงนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณศิลปินทุกๆคนจริงๆ
ขอบคุณครับ